สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบพ้อกับสาวแหม่มอีกแล้วเนาะค่ะ มาช้าแน่เด้อค่ะ เพราะว่าสาวแหม่มยุ่งน้ำท่วมบ้านพี่สาวเนาะ มาช้าแต่ก็ยังดีที่มาเนาะค่ะท่านผู้ชม ห่างหายไปหลายวัน สาวแหม่มก็คิดฮอดท่านผู้ชมคือเก่าล่ะค่ะ ก่อนอื่นกะขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่ถูกหวยนะคะ ส่วนตัวสาวแหม่มยังบ่ถูกค่ะงวดนี้ แต่ก็จะตามเลขความฝันให้ท่านผู้ชมต่อเนาะ เลขที่สาวแหม่มลงก็มีเลขเข้าบ่จักคลิปดอกค่ะเนาะ มีหม่องใดเข้าแน่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะค่ะ คลิปที่สาวแหม่มลงเนาะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ก็ที่สาวแหม่มลงก็จะมีคลิปของบ่าวหนองเนาะค่ะ ที่เพิ่นไปจุดกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านจะบกเนาะ เลขธูปเพิ่น 085 ก็มีท่านผู้ชม เพิ่นก็ถูกอยู่เนาะค่ะ เนี่ย 085 เนาะ เพิ่นให้ แต่สาวแหม่มก็บ่ได้เน้น 085 เนาะ สาวแหม่มไปเน้น <laughs> 258 แล้วก็มีคลิปของอาจารย์นิรนามเนาะค่ะ ที่สาวแหม่มนำเสนอไปก่อนหน้านี้เนาะ ว่ามีเลขหยังแน่เนาะ นี่ค่ะ เป็นตารางเนาะ อาจารย์เพิ่นให้จับคู่เองเนาะค่ะ ก็จะเป็น 05 เนาะค่ะ เขา ที่อาจารย์เพิ่นบอกมาก็คือชอบ 0 กับ 4 เนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดได้ชมคลิปก็จะเห็นอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นให้จับคู่เอาเองเนาะ บางคนก็ถูกค่ะ แล้วมีคลิปความฝันของน้องเปิ้ลเนาะค่ะ น้องเปิ้ลคนนี้ฝันแม่นค่ะ เลขเข้ามาสองงวดแล้วนะคะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมท่านใดได้เบิ่งก็พอสิจำได้อยู่เนาะค่ะ ฝันน้องเปิ้ลน่ะ รอบแรก รอบแรกที่น้องเปิ้ลเพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม น้องเปิ้ลเพิ่นฝันว่าขับรถวนรอบศาลเนาะ ทะเบียนรถก็ออกค่ะ เพิ่นวนรอบศาลสามรอบเนาะ เพิ่นว่าทะเบียนรถน้องเปิ้ล นี่ค่ะท่านผู้ชม 2757 เนาะค่ะ เพิ่นก็รับโชคไปตั้งแต่งวดที่แล้วเนาะค่ะ มางวดที่ผ่านมา 1 ตุลาวังหันเนาะค่ะ น้องเพิ่นฝันว่ากุมารมาขออยู่นำ แต่ว่าในฝันน่ะเพิ่นบ่ได้รับอยู่เนาะ เลขที่น้องเปิ้ลเพิ่นให้เนาะ 058 เนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็สิตามต่ออยู่ค่ะ ตามต่อน้องเปิ้ลคนฝันแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็พอจะออกอยู่เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ สาวแหม่มก็จะตามหาตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมคือเก่าแหล้วเนาะค่ะ เดือนเมื่อกี้ โอ้ งวดที่ผ่านมาอาจจะคลิปน้อยแน่ เพราะว่าหลายๆ อย่าง เพราะว่าบ่ได้ไปจุดธูปก็หลายหม่องเนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าหยัง ฝนตก น้ำท่วมทางค่ะ อย่างเช่น หลักกิโลที่สาวแหม่มเคยไปกับบ่าวหน่องก็บ่ได้ไปเนาะ เพราะว่าตอนนี้วิกฤตหนักเลยค่ะ น้ำท่วม ขาดการไปบ่ได้เลยล่ะ ถ้าไปก็คือจะมีรถสูงนะคะ รถหกล้อสูงที่เขาจะรับส่งคนไปเนาะ และสาวแหม่มถ้าไปขอจุดธูปเลขหลักกิโลส่วนมากก็จะพากันไปยามมื้อคืนเนาะค่ะท่านผู้ชม มันก็บ่สะดวก เพราะว่าบ่มีรถแล่นยามมื้อคืนเนาะค่ะ จะมีเป็นช่วงเวลาแค่นั้น หลายๆ หม่องที่บ่ได้ไป อย่างวัดป่าโนนหนองคู กันทรม ศาลตายายจั่งซี้เนาะค่ะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาพายุเข้าหลายเนาะค่ะ สาวแหม่มก็มาแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมทางบ้านที่ถูกหวยเนาะค่ะ บ่ว่าจะถูกกับสาวแหม่มหรือบ่ถูกกับสาวแหม่ม สาวแหม่มก็ดีใจนำนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมงวดหน้าก็ให้ถูก งวดนี้ก็บ่ทัน สำหรับงวดนี้ก็บ่ทันมีตัวเลขเนาะค่ะ วันที่ 16 ตุลา คลิปนี้มาแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมเนาะค่ะ ผู้ใดได้ก็ดีใจนำหลายๆ เนาะ ก็สิไปตามฝันคือเก่าล่ะค่ะ แต่สำหรับน้องเปิ้ลเนาะ จั่งใดสาวแหม่มก็ตามต่ออยู่แล้ว เพราะว่าน้องเพิ่นฝันแม่นเนาะ เข้ามาสองงวด เลขของอาจารย์นิรนาม เห็นบ่าวหน่องเพิ่นว่า อาจารย์เพิ่นบ่ทันให้มาเนาะค่ะ ก็จะตามหาคือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชม แนวคนหาแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะ ขอกำลังใจจากท่านผู้ชม หรือ FC ทางบ้านเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวแหม่มแหน่เนาะ ตอนนี้ก็ถึงสิผ่านกฎแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้รับพินเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้สาวแหม่มแหน่เด้อค่ะ ในช่องสาวแหม่มเนาะ ให้เป็นขวัญกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อไปเนาะค่ะ ช่วงสองสามมื้อหว่างหั้นที่บ่ได้ลงคลิปก็เพราะว่า ยากนำน้ำท่วมเนาะค่ะ บ่ทันมีเวลาก็อย่าว่ากันเนาะ เดี๋ยวสาวแหม่มจะไปไสแน่ เดี๋ยวสาวแหม่มจะมาลงให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ก็เป็นช่องน้องใหม่เนาะค่ะ คลิปก็อาจจะยังบ่ทันได้หลากหลาย แต่ท่านผู้ชมทางบ้านคนใดฝันหรืออยากจะเอาความฝันมาให้สาวแหม่มเล่าสู่ท่านผู้ชมทางไกลฟัง สาวแหม่มยินดีรับมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็สิไปตามต่อทุกๆคลิปเนาะค่ะ คลิปนี้ก็มา <laughs> แสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่ถูกหวยรวยเงินเนาะ งวดนี้ถูก 20 บาท 30 บาท งวดหน้าก็ขอให้ถูก 50 60 100 เนาะค่ะท่านผู้ชม เพื่อสิได้เงินมาซื้อกับข้าวใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ สาวแหม่มก็หมดหลายอยู่ค่ะ ไปเน้น 258 หลายกับ 582 เนาะ มักบ่คิดว่าเลขสิมา 669 ที่จริงน่ะ ปกติแล้วทุกงวดสาวแหม่มก็ซื้อเด้ค่ะ เลขหลวงปู่สวงบ้านจะบกนะ ของบ่าวหน่องที่เพิ่นจุดเนาะ แต่ว่าแปลกงวดนี้ บ่จั่งใดจั่งบ่ซื้อนำเพิ่นเนาะ โอ้ แล้วจะมีอีกคลิปหนึ่งของสาวแหม่มเนาะ ที่ไปจุดอยู่บ้านจะบกคือกัน สาวแหม่มจุดได้ 699 เนาะค่ะ สาวแหม่มก็ลืมตัดซื้อ ลืมตัดเล่นเนาะ กับในคลิปก็บอกไว้อยู่เนาะค่ะ ท่านผู้ชมได้ ถ้าได้เบิ่งเนาะ 699 สาวแหม่มลืมเอานะคะ ไปเน้น 258 หลาย เอาไว้งวดวันที่ 16 ตุลาเนาะค่ะท่านผู้ชม อย่าพลาดงานนี่ สาวแหม่มก็บอกอยู่เนาะว่างวดที่ผ่านมานั่นบ่อยากซื้อหลาย เพราะว่าด้วยความว่าเงินน้อยเนาะค่ะท่านผู้ชม เงินน้อยก็เลยได้ซื้อเอาแต่ตัวที่สาวแหม่มมักคักๆเนาะ ก็ลืมอีหลีของบ้านจะบกเนาะค่ะ หลวงปู่เพิ่นให้ หลวงปู่สวงผู้บันดาลโชคลาภเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวแหม่มก็มีแค่นี้เนาะค่ะ ฝากขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวแหม่มแหน่เด้อค่ะ ช่องน้องใหม่ สู้กันต่อไปเนาะค่ะ งวดหน้าอย่ายอมแพ้มันค่ะ มีหน่อยก็ซื้อหน่อยตามกำลังทรัพย์เฮาเนาะค่ะ อย่าไปซื้อหลายเกิน เพราะว่าถ้าบ่ถูกมามันจะลำบากเนาะค่ะ ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีหมานๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ